ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่คานนี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวได้คานเทือนบ่พอมี
เล็ก10พวกนี้พี่น้อง
เลข10ใหญ่เนาะ
นะ แล้วก็ยังรอเลยเนาะ
โอ้ทางเบาโจ้เพิ่นก็ซ่อนทราย ป้าไปกรุงเทพผู้สาวเล่นตามผู้
จะไปเรียนกรุงเทพบ่เลย
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเพิ่นก็ไปได้สมัย หนุ่มๆนะบ่
โอ้ยว่าอันนี้ก็เล่ากันยัง
ตะ สร้างเพิ่นก็พอได้เอาน้ำในนี่เลยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ ก็เริ่มใสอยู่นะ
โกยปูน มัดคักนี่ก็คักนี่ นี่เพิ่นก็ติดจักเลยพี่น้อง โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ บรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องก็ยังลมหนาวคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ บ่ว่าหลายใหญ่ห่างพี่น้องมีแต่สิพามาเบิ่ง ทางทีมงานสร้างรถเขาไอ้รถมาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ว่านี้มันหนาวแฮง เพิ่นบ่ได้มา มีแต่เพิ่นใช้จักรปั่นไฟเอาพี่น้องเพราะว่าไฟบ่ทันมี จักรปั่นไฟบ่พอมีเพิ่นเอาของทางของแม่บิ้ง โพเพชรเพิ่นเลยเนาะของพ่อหักแม่หักเพิ่น มา พอได้เจาะเทคานนี่แหละพี่น้อง มาเจาะเทคานเทหยังนี่แหละ เจาะใส่เหล็กเทคานความหมายพี่น้อง เพิ่นกำลังพากันลุยงานพี่น้องกินข้าวแล้วเลยนี่ก็ได้ ซื้ออาหารสำเร็จรูป พากันกิน ลวกผักจ้ำแจ่วมะกอกสิ่งแห้ง ทอดปลาซื้อเอาในห้างบรรทัด เพิ่นกำลังพากัน ผสมทราย ฮะ26 27ลื่นใจหน่อยนึงี
สบายด
เอาพอมีเท่าใด24 25บ่
2002
23บ่24ตัวกำลังรวม คานบักใหญ่เลยพี่น้องผู้เล็กบักใหญ่
คานบักใหญ่ ทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่นี่
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ฮะ สดเด้อทั้งใหญ่ทั้งยาวบ่คานนี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวได้คานเทือนบ่พอมี
เล็ก10พวกนี้พี่น้อง
เลข10ใหญ่เนาะ
คักอีหลี
นี่ก็พอได้เพิ่นก็ เอาเครื่องปั่นไฟทั้งของแม่บิ้งเนาะทั้งของ
โดยทางแม่บิ่งกับพ่อเพชร
พ่อเพชรเพิ่นยืมมาใช้เจาะคานเฮือนพี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันมีไฟเนาะบ่พอมี
แม่น
ก็พอได้ใช้ของเพิ่นอะไรพี่น้องเจาะสะก่อน แต่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะบ่พอมีเนาะ
โดยขอบคุณขอบคุณพ่อกับแม่หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> อันนี้เพิ่นเจาะเลยได้พี่น้อง
ใส่ของพ่อกับแม่ก่อน
เพิ่นเจาะใส่เหล็กใส่กระมัดแล้วนี่ มัดโตใส่กันเลย
เล็กใหญ่เนาะ
ใหญ่ ก็ภาษาแล้วก็เทคานบัดนี้พี่น้องจังได้เอาดินเขาเนาะบัดนี้เนาะ คักๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นก็ได้พากันเทคานแล้วนี่ครับ ครับเลง ตัวสบายดีเด้อไอ้รถเด้อ
โอ้ยสบายด
ทีมงาน
ี
สร้างรถ ไผก็ฮู้จักนะ <laughs> เป็นเหตุงานมาหลายบทหลายหม่องแล้วพี่น้องเลยหลายตังแล้ว ชำนาญงานเลย มื้อนี้มาสามคนเนาะ
ว่าอยู่ว่าสั่งเราว่า
วันนี้บ่ได้มาเพิ่นว่าหนาวแฮงโพด
หนาวมื้อทวิตเนาะ หนาวมื้อทวิตยังอากาศมันยังปรับตัวบ่ทัน
มันหนาวไวโพดแฮงโพดนะบาดเดียวเลย อันนี้ก็ทีมงานสร้าง ทีมงานมันลุดลงมาเลยนี่นะ <laughs> ทีมงานอยากหนุ่มๆเน่ทางนี้ ทางนั้นก็หนุ่มคือกันเอาไอ้รถก็ได้ผมไอ้รถนะเธอได้ก็
รักษาแล้วเราก็ได้
แท็กซี่ บ่าวพอมีว่าแต่ยังหนุ่มแล้วคือสิโลไอ้รถว่ะ
สู้กันอยู่ได้ในตอนออกไปทาง
<laughs> สูงว่ะ มีคนมีหยังเพิ่นว่าบ่ <laughs> นี่คือมีบล่ามว่ะแต่ยังหนุ่มไอ้รถคือสิโล <laughs> ว่าควันเล่าได้ฮะ
โอ้วะ
<laughs>
แล้วก็ยังรอเลยเนาะ
ทางเบาโจ้เพิ่นก็ซ่อนทราย ป้าไปกรุงเทพผู้สาวเล่นตามผู้
อาจจะไปเรียนกรุงเทพบ่เนี่ย
ไปอ่ะ
ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยเพิ่นก็ไปได้สมัย หนุ่มๆนะบ่
แล้วยังบ่ได้ลูกได้เมียนะ
โอ้ยว่าอันนี้ก็เล่าก็ยังหนุ่มอยู่
ตะ
ป้า40ไว้รถ
ไป
นี่ได้เพิ่นว่าอายุเพียงตัวเลขเนาะพี่น้อง
ยังหนุ่มยังแน่น
40 ทางนั้นมาพี่สาวปลายพี่น้องเอ้ยหน้าไปแล้วสาวปลายนี่
ตัวพี่น้องเอ้ย สามคนก็ไหวอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ทางนั้นเพิ่นก็ลุยงานคือกันผู้เฮือนหลังนะทางเฮือนไม่เท่าคำผู้
ไวได้นะ
สามสี่คน
ตุ้มหน้ากับบ้านมึงว่ามันไปรถ
บ่
บ่ได้คุยเรื่องนั้นได
ทางเข้านะ
เออ
แม่น
หลังกำลังตั้งเสาอันขีดเสาเล็กนั่นแหละ
เอาเล็กนะ ราคาบ่ ทางท่า
มีแต่ทีมงานสร้างทางบึงหวะเนาะ
อันนี้บ้านน้องพื้นนี่ เฮือนนายโจในหลังนี่
อ๋อ
สั่งหลังคา
กำลังเฮ็ดอยู่หั่นใด
เป็นน้องพื้นอันนี้ฮะ
น้องพือบ่ ทางนั้นเพิ่นกำลังเฮ็ดคือกันเฮือนทางนั้นกับพี่น้องเลย
ได้นะแต่คนออกมาอยู่หลายแล้ว
แม่น
คนมาอยู่หลายวัยได้ หากะโครงการนี้หากะปีนี้แต่ว่าคนมาอยู่หลายเลย
ป้าเบิ่งอันเพิ่นเอาอันนั้นมาใส่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อฮอด 2-3 ปี
ทางเฮานี่เพิ่นสิมาใส่อยู่บ่มื้อนี้เนาะ
มาเพิ่นบ่ทันฮอดใจเย็นๆ
แม่นบ่ <laughs>
ไฟโซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ยเพิ่นติดให้ถูกซอย
โซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย คือแถวนั้นน่ะก็คุ้ม หน้าเฮือนแม่บิ้ง1 2พู้นแหล้วนี่ยายเพิ่นสิใส่เบิดทุกบ่อนเลยนะ
แบบว่า ซอยใดมีคนเขาอยู่แล้วเพิ่นสิใช้โลดนั่นนะ
แม่น ขนาดว่าเพิ่นยังเลาะทางเห็นบ่คนงานเพิ่นน่ะ เลาะทางเลาะทำความสะอาด
เพิ่นบ่ให้ มันกกไม้ขึ้นเนาะ
หายากนะแบบนี้เนาะไอ้รถ โครงการจังซี่นะ ขนาดว่าทางใหญ่เพิ่นยังเลาะพันพี่น้อง
โลพันแล้วเพิ่นก็ซื้อดินมาถมสุดเลยแต่มาขอใหม่มานะ
แม่น
เป็นเงินของส่วนตัวของเจ้าของดินจัดสรรเพิ่นเอง
ของนี่ตามใจเลยเนาะ
คักแล้วเพิ่นเฮ็ดให้
เพิ่นจะบ่ให้มีหยังเปื้อนแบบคือกงไม้อิหยังเพิ่นจะตัดตลอดนะ
โอ้ถุงยางนี่พี่น้องเอ้ยเห็ดมันปลิวไปนี่เพิ่นก็ให้เก็บเลยได้เห็น <laughs> เห็นความเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเพิ่นรักษาความสะอาด
แม่น
ก็มันก็งามถึงผู้อยู่นี่เลยพี่น้องถึงเฮาอยู่มันก็งาม เห็นถุงยางมันปลิวไปดินตอนอื่นนี่เฮาต้องได้เก็บได้พี่น้องค่ะเป็นถุงยางจากดินของเฮาปลิวไปพี่น้องเอ้ย เพิ่นรักษา
มาเบิ่งน้ำมาพี่แหลม
ตัว เทคานและมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลัง โอยปูนสิเทคาน เพิ่นเจาะแล้วเพิ่นก็มัดสิเทคานนะ บรรยากาศตูบเบาเก่งนอนกับน้องลาตี ขังไว้ว่าได้อยู่กลางเว้นก็พากันเข้าไปอยู่ สร้างเพิ่นกินข้าวกินอยู่เตียงนอก มันบ่ได้ แดดมื้อนี้ถ้ามือมันแดดก็เปิดผ้าสาดอันนี้ออกบนข้างแล้วก็ เข้าไปกินข้าวอยู่ในตู้ก็ได้พี่น้องเอ้ย โง่มาทางนี้ก็สร้างเพิ่นก็กำลังสิกอยปูนพี่น้องเอ้ย สมปูนสิเทคานนั่นแหละ เพิ่นเกียมใส่ไม้ใส่หยังไว้แล้วก็
มาเบิ่งน้ำนี่แหลม
เกียมเทคาน อู้น้องไผ่ขอดีใจแล้วได้กระสอบ <laughs> ไปอันเฮือนเขาเจ้าเห็ดทางนั้นก็ไปเอื้อนคอน้ำเขาเบิ่งดีกว่า
โซ่ไผ่ถ่านเนาะ
อยากได้กระสอบเพิ่นว่า โง่มาทางนี้กะ สร้างเพิ่นก็พอได้เอาน้ำในนี่เลยพี่น้องเอ้ย
เห็นบ่ มันเริ่มใสอยู่นะ
กอยปูน เริ่มใส่อยู่พี่น้องแต่ว่าเฮาโยกไปหึงเนาะ
ฮะ
แล้วแฮงอยากให้โยกให้แล้ว
ใช้ขู่นะ
โยกเบิ่งดูฮะ เพิ่นก็โยกในนี่แหละพี่น้องพอได้
มันฝือมันใช้อยู่พี่น้องแต่ว่า
โยกแล้วก็ถอกใส่ถังเขียวให้แล้ว บัดโยกหึงๆไปมัน ก็คุ้นแต่ว่าเฮาโยกหึงๆไปมันก็สิใส่ไปเรื่อยๆหั่นแหละ ตัวมันข้างท่อนี่ บ่ได้แม่นข้างท่อได้มื้อเช้านี้เราก็โยกเอาอยู่ได้ ค่อยมาโยกล่างถ้วยอยู่มันก็ ยังบ่ทันขุ่น ก็ใส่อยู่พอได้ใช้
เพราะว่าทำให้บ่มีปั๊มน้ำได้เนาะมันก็ซ้ำนี่แหละนะ
นั่นแหละ
คันถ้ามีได้ มีไฟมีหยังจุ่มลงแล้วมันสิใช้ไว้ความหมายให้แหลม
แม่นเลย นี่ก็ใส่อยู่เบิ่งถ้าเบิ่งมันจักคุมันสิขุ่นนี่ เถอะ เพิ่นก็โยกเอาพอได้ผสมปูนโกยแต่ละมื้อก็โยกเอาในนี่แหละพี่น้อง
เริ่มใช้อยู่ได้เฮาว่าเนาะ แม่นบ่
จังหน่อยได้หลายคู่ไปแล้วเนาะ
เฮา นั่นอยู่เช้านี่นะ
หลายคู่ไปกะ
ว่าเฮาอัน
หากมื้อเช้านี้เราก็โยกเอาอยู่ได้ แต่ก็เป็นโอวัลตินแล้วจังหน่อย เดขุ่นแล้วเด หากก็พอได้ใช้อยู่พี่น้องเอ้ยพอได้อัน โกยปูนสมปูนอยู่ ว่าพอมีโยกน้ำไว้ให้สร้างได้นี่ พอได้ <laughs> ให้สร้างแล้วสิโกยปูนนั่นได้นี่ สมปูนแล้วเพิ่นก็เอาหินมาใส่ หินปูนกับทรายเข้ากันแล้วเพิ่นก็เอาหินมาใส่
แม่น
ตัว ลมบ่อยๆพี่น้องเอ้ย เพื่อนบ่าวพามีกับความคืบหน้าก็กำลังสิเทคานมื้อนี้บ่จะลุม สิได้ยินอยู่บ่เนาะเสียงคลิปมื้อนี้ บ่แม่นสร้างมาบ่แม่นเนาะ ยันว่าสร้างมาเพิ่ม <laughs> เห็นคนขี่รถจักรอยู่ทางพู้น ตัว ลมแต่แท้มือได้ก็ได้ว่ามันสิไข้แน่ก็บ่ไข้ เสียหญ้ามื้อเช้านี่ก็เจทั้งนั้นเสียหญ้าให้บ่าวพามี อ๋อมันยังถือแขนเสื้อคอยนี่นะ มาแต่ใช้อันนี้พี่น้อง จักมากไปซังมันถือแขนเสื้อ
ป้าไปฮอดตลาดบ่เนาะ
ป้าไปตลาดตัดเต็มแขน เจ้าสิไปทางใดบัดนี้
ไปมีแต่คำกันเด้อ
เจ้าสิไปเฮือนแม่เฒ่าค่ำบ่บัดนี้นะ ไปหาแม่เฒ่าค่ำกับพี่น้องเลย
เรียกก่อนพี่น้องเอ้ยจังหน่อยยังมาเด้อ
โดยโอเค
โดยสบายดี
ว่าพอมีเพิ่นสิไปทางเฮือนแม่เฒ่าค่ำเพิ่นเลยพี่น้อง มีเวียกทางนั้นพี่น้องเลย มีแต่ถ้าเบิ่งอยู่คลิปน้ำเพิ่นเพิ่นเลยว่าเวียกหยังก็ได้พี่น้องเลย เจ้าว่าแม่เฒ่าค่ำมีโชคใหญ่บ่จัก <laughs> แม่เฒ่าค่ำมีโชคใหญ่บ่จักช่วงน้ำยามหนาวเพิ่นได้รับโชคใหญ่ เพิ่นเจาะแล้วเพิ่นก็ใส่เหล็กที่คานบัดนี้ เหล็กคานก็บักใหญ่ๆ โคตรว่าลม ผู้มัดคักนี่ก็คักนี่ เพิ่นพากันตัดเหล็กแล้วก็มัดโปกเช้านี้พี่น้องไว้ได้แล้วเฮ็ด เช้าเดียวนึงก็ได้เลย เหล็กอันนี้นะ บ่พอมี ยามแล้วบ่ใส่นะ
ยามได้ไร
ยามเลย ว้าโตได้เอา
ประมาณปานใด
เบิ่งเลขเลยเด้อ เบิ่งเลขเลยเด้อยามใส่นะ
บ่ยากนะยังว่าจะกำหนดทำมือยามแล้ว
<laughs> ให้ลดยามแล้ว
ยามมือ
เอาเงินเฮงเลยค่ะ
ถ้าเราเบิ่งเลขครับเนี่ย
มื้อนี้จำได้นี่เนาะ
แม่นบ่ตะวาดเนี่ยสิว่า
อ้าวแม่นบ่เออเมื่อคืนนี่เนาะ เลขลาวหวยลาววันพุธ ยามไส้เพิ่นเอิ้นซ้ำมือเพิ่นก็ยามเนาะพี่น้องประเพณีทางบ้านเฮาถ้าบ่ยามก็ปะไว้ เพิ่นว่ายามไส้เพิ่นว่า ยาม เงินค้ำเงินคูณเงินเฮง เดี๋ยวนี้ผัดปูนกาสิงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ กาสิงกาเสือ
กาสิงกาซ่า กากระทิง
กาสร้าง นี่บ่ <laughs> แต่กี้ผัดอีกแบบหนึ่งออกมาใหม่อีกแล้ว
มีแต่พวกบริษัทไทยแล้วก็ลงทุน
แต่มาตีเป็นตัวลาวสิเนาะจ้ะวะ มาเฮ็ดอยู่ลาว
ของไทย กาทวินซี กาเสือ กาดอกบัวคู
ลายยี่ห้อปูนก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เห็นแต่แถวสวรรค์ฮะมีแต่ใช้ตัวนี้เนาะ เห็นเพิ่นมาส่งแถวบริษัทใดก็มีแต่ กาสิง ปูนเขียวกาสิงโดย ปูนเขียวกาสิง ปูนแดงกาสิง ผสมทราย
รถเงาเมื่อเลยปะ ตัวดาบยาวเนี่ย ครับ
มันปวงอยู่ทางพุ่นพุ่นบ่คือบ่เห็น
ที่แม่เนาะ
สมปูนพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาหินมาใส่แล้วก็มาน้ำไว้ เทคานอันนี้ ใครแต่เพิ่นลาดปูนไว้ข้างในซ่อนสบายบัดนี้
แล้วเราบ่อ้างปลาดุกเจ้านะ
ฮะ
แล้วเราบ่อ้างปลาดุกเจ้านะ
ยัง
ปีนตีน กินบล็อกอยู่
ตีดินบล็อกสิเฮ็ดหัว
นั่นได้ ไปเฮ็ดอ่างปลาดุก
บ่เฮ็ดหัวเฮ็ดอ่างปลาน้ำบัด เบิ่งไปพุ่นแหละ เฮ็ดหัวหัวเพ งัวหลาย หัวไม้แหละมันบุเข้า พุงหนึ่งนั่น20-30 โตงัวออกมาแต่ประทาดนะ
โอ้แล้วเรือง่วงมันว่า
บ่ว่าสิมาฮอดพี่ อันอยู่บ้านธาตุเขาเจ้าก็บ่ได้เขาเจ้าบ่ได้ขังในกลางคืนกะ
ง่วงยามปล่อยง่วงเริ่มย้อนยามปล่อยลง
เพราะมากลางคืนเขาเจ้าสิมาเลาะเบิ่งบ่เขาเห็นงัวแล้วเขาก็เมื่อเขามานะเห็นอยู่ในทางเขาก็เมื่อคือกัน
เดี๋ยวนี้เขาปล่อย ง่วงเขามาอัดมือมาหอดดูรักซองสิ
ป้าตัวเนาะ เพิ่นปล่อยงัวช่วงเขาเกี่ยวเขาแล้วนี่เนาะนั่นก็ปล่อยแล้วนี่
กายพี่ซื้อก็เสียที่หาโต ง่วงปล่อย
บางคนเขาก็ว่าเสียอยู่แถวบรรทัดเขาก็ว่างัวเสียงัวน้อยเสียนะ ย่านแต่มันไปข้างหัวข้างห้าวเขาแหละ ยังเสือไปตกคุมเตาถ่านเขาได้จังหน่อยเขาว่า เขาก็นำหาอยู่ได้ หากเขาเจ้าหักปล่อย ทางนั้นก็ตอกอยู่เป้งๆอยู่เพื่อนทางนั้นก็ มันเป็นงานทางลุ่มเฮานะนี่ ก็คอยเฮ็ดไปเลยพี่น้อง ลมคักขนาดทั้งเบาเก่งเพิ่น แปลงตูบเพิ่นนี่ก็หากระใส่ข้างนี้พี่น้องเอ้ย ใส่ข้างนี้ซะก่อนยังข้างน้ำสังกะสีมื้อแลงเพิ่นมาเพิ่นจังใส่อีก ปัวเพิ่นก็หลายเวียก เมื่อเฮ็ดเวียกทางเฮือนแน่ลักพืชลักไผ่เพิ่นอยู่เฮือนมันล่มพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใช้ไม้อัน ไม้สังไผ่ ว่าเจ้าของดินเพิ่นบ่ให้ใช้ลักเล็กลักหยัง มีแต่แต่ละปีก็มีแต่ใช้ไม้สังไผ่แล้วมันก็เปลี่ยนเอานะเพิ่นก็เลยเมื่อแปลงตัวพุ่นก่อน เมื่อแปลงทางเฮือนน้ำแน่อะไรพี่น้อง ผู้ชายเพิ่นพอเฮ็ดได้อยู่บ่เก่งก็เฮ็ดกับเมียเพิ่นนั่นแหละ แปลงรักพื้นรักไผ่ อยู่เฮือนเพิ่นก็เลยเมื่อจักหน่อยเพิ่นก็มาแหละพี่น้องเว้ยแล้วเวียกอยู่พุ่นเพิ่นก็มาพี่ เมื่อเฮ็ดเวียกอยู่เฮือนนำเมื่อหดผักหดหญ้าเพิ่นนั่นแหละ น้องไผ่ก็ได้ นี่เพิ่นก็ติดจักเลยพี่น้อง แล้วก็ตัดเหล็ก หาสายเล็มน้อยก็สิได้ขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนที่ให้กำลังใจสาวแหลมน้อยเด้อ ขอให้ เบิดสุขุสุคนทุกท่านเนาะจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆพร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานเว้าง่ายฟังความเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ทั้งสามเพิ่นก็สิเจาะอันนั้นเลยค่ะ สิได้ขอจบคลิปก่อนบัดนี้ ยันบ่ได้ยินปานใด สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายคลิป ทางเฮือนบ่พอมีให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย อัปเดตเฮือนซ่านเพิ่นพอดีช่วงนี้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนมื้อนี้ คอยเฮ็ดไปแล้วบ่พอมีก็ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเลยเด้อพี่น้องสบายดี